ผมพูดกับคนข้างหลัง
เหมือนล่ออ่ะ
กันกลางเลยพี่กันกลางเลยนะ
ก็กันเองดิน้องโทษทีครับโทษทีครับลืมปิดไมค์โทษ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 
เออ
Support โคตรโง่อะเหมือนฟาร์มไอ้เอ้ยโทษทีโทษโทษ
อ่าอ่ามึงอะโง่ไอ้ควาย นี่ไงแล้วแล้วไอ้เหยินก็ตายก็กูฮิวให้เหยินแล้วกูฮิวให้เหยิน
แข็งก่อน
อาโนโนรามีตาตึงเตียงอ่ะโอ้โหเกิดปวดระวัง
ได้กูได้กูได้กูได้
โอ้
แล้วโอเกี่ยวไอ้จะบืบ
เดี๋ยวผมไปช่วยก้างก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเหยินโอไม่ได้ขอเหยินไม่ต้องเหยินเหยินไม่ต้องเหยิน
ได้ไอ้เหยินเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหยินรักอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับไปลิเตอร์
นี่ไอ้เหยิน
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมา solo rank นะครับถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมีความสุขเกินไปนะครับผมผมแนะนำนะครับมา solo rank ครับผมแล้วคุณจะรู้จักกับความทุกข์ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ทีมประมาณไหนนะครับผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ solo rank บอกเลยนะครับการ solo rank อะ rank สูงๆอะผมบอกเลยว่ามันไม่ยากหรอกเพราะว่าทุกคนมันเล่นเป็นแล้วมันเข้าใจเกมกันหมดมันจะค่อนข้างง่ายครับมันจะอยู่ที่ข้อผิดพลาดของแต่ละฝั่งละอ่าตอนจะเป็นแบบการเล่นพลาดและนิดๆน้อยๆอ่ามันจะทำให้เราแพ้แต่ถ้าเรา solo rank ในระดับที่ยังแบบ ยังอาจจะคุมเกมกันไม่เป็นเท่าไหร่นะครับผมก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบเหนื่อยมากๆนะครับผมก็ก็ตามระดับอะเนาะตามระดับ rank ที่เขาจัดมาแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้แบบพูดเหยียดหรือว่าบูลลี่ rank นะครับผมแต่หมายถึงว่าตาม tier แล้วกันนะครับอืมโอเคนะก็เดี๋ยวเราไป solo rank นะครับผมมาดูกันนะครับจะรอดจะร่วง อืม ขอ jungle ขอ jungle โอเค ได้ jungle หัวจะปวดไหมเนี่ยครับเล่น rank คนเดียวครับน้องๆมารอดูกันลิเวอร์พูลได้แชมป์เชี่ยเลยครับเพิ่งโดนไปสี่ศูนย์ <laughs> เพิ่งโดนไปสี่ศูนย์ ขอโทษนะเหยิน <laughs> อ๋อเหยินเหยินอ๋อเหยินคือไอ้เหี้ยแวน <laughs> ขอโทษนะเหยิน เล่นอะไรดีวะ เจอคิกซี่ โตโร่เฮ้ยเวเลสได้ปะวะ ผมว่าเวเลส
นี่ต้องตื่น
สี่ศูนย์
พี่ครับอะไรก็คือตีศูนย์นะพี่
อ๋อแมนยูไงครับยิงลิเวอร์พูลสี่ศูนย์ไงครับจำไม่ได้หรอครับวันเนี้ย
อ๋อแมนยู โอ้สุดยอดแล้ว ถ้าเอ่อแมนยูกับลิเวอร์พูลสี่ศูนย์เราตาเนี้ยเราเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยว
โอ้ย
เนี่ย โอ้ครับ
คอบอลก็คุยกันคอบอลก็คุยกัน <laughs> คอบอลคุยกัน
ครับหมายถึงว่าผมตายศูนย์สิบนะ
คอบอลคุยกันครับอันเนี้ย
แข็งอ่ะ จับเพนก็ได้นะไม่ต้องจับมันหรอก
ไอ้เชี่ย
มาเลย
ที่ดีที่หลัง
ลงมาล่างไม่ลงมาล่าง
อ้าวอ้าวอ้าวโทษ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 เดินเดินเดิน
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอา จับไปเลยครับคุณซื้อจับไปเลยครับคุณซื้อ
มันเปิดไมค์กันทุกคนเลยเหี้ย
เฮ้ยโห damage มันโดนได้ไงวะโอ้โห นี่แม่งสุดยอดว่ะเหยิน
เกือบไปแล้วกู
ไอ้เหยินไอ้วัวมาไอ้วัววัวก็ไม่
โตโลมาพี่เมนมาด้วยถอยไปก่อนพี่
แล้วถอยดิ
เลเตอร์ลงมาหน่อยดิ
มาแล้วกูบินแล้วกูบิน
เอ้ยเหยินเหยินไอ้ริเวอร์ขอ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 คลิปด้วยได้ไหมครับ
โดนไงไอ้เหยินกู ริเวอร์ริเวอร์ริเวอร์
สวย
ไอ้ฟาร์ม
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ
ไปริเวอร์
โตโลผมนะพี่โตโลผมนะ
ขอบคุณครับเอ้ยเอาดิเหยินเอาดิเหยิน
ตาย
แตก ไอ้เหี้ยโคตรสุดเลยว่ะไอ้เหี้ย carry แม่งเอาว่ะ
อยู่เนี่ย
ไอ้ผมมานะครับกลางอ่ะพี่ชาย
เอาเอาไอ้เหี้ยกูขอโทษกูขอโทษ
ผมโดนครับผมโดนครับพี่ชายผมโดนครับ
โตโลอยู่ในป่านะโตโลอยู่ในป่านะ
เออ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ทำไมทีมนี้มันช่างวุ่นวายจัง
อลิเตอร์มาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ไปมาดูด้วยมาดูบนด้วยขึ้นบนเว้ย
เอาเลยเอาเลยเอา
ไม่ไม่เอาแล้วบนเลยเอาบนเว้ยเอาบนเว้ยเอาบนเอาบนเอา
เออบนแล้ว
ไปไม่ถึงพี่
บนเลยเออไหว
แล้วมึงก็เชื่อกูเนี่ยโดน
เอาเฮียมังกรอยู่ล่างเหรอกูดูผิดขอโทษเพื่อน
ฮัลโหลครับพี่ใครฟาร์มอ่ะพี่
เฮีย
ร้อนติเลย
ไอ้ ควายมันคือไอ้ควาย
เออ เอาดิ
มันคือไอ้ควาย
เฮ้ย
กูถึงไอ้กูถึงกูถึงเอาดิเอาดิ
มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยไอ้สลิมด้วยไอ้สลิม
เออเอามันดิเอาดิกูถึง
เอาแล้วกูเ
ไอ้สลิมอยู่ในป่านี่
เอาดิเอาดิกูถึงเอาดิมึงก็เอาดิ
อาแล้วกูเอา เอาเฮียไอ
เฮ้ยเอาวีหรือตลาดสดวะเนี่ย
มึงเอาดิน้อง
เอาแล้ว carry กูอ่ะเอา
เอาละ carry ไม่เอาอ่ะ
นี่ไงผมอยู่กลางผมอยู่กลาง
เฮ้ยช่วยผมก่อนพี่ผมจะตายแล้ว
เอา
เดี๋ยวกู
เฮ้ย
carry
บินเดี๋ยวกูบินกูอ่ะ
มาช่วยผมก่อน
เดี๋ยวเลย
เอ้ยกูอยู่เนี่ย
เม็ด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 
เออเม็ดไม่เม็ดเม็ดเออสวย สวยเหยิน
เอา
ผมโดนแล้วเทนมาลวงนิดเดียวหายเลย
เฮ้ยบนมึงไม่มาช่วยเลยเฮ้ยมาช่วยบนหน่อยเฮ้ย
โอ้โห หายแล้วแล้วกูไป
เฮ้ยมึงจะไปช่วยกันเลยแม่งตายหมดเลยโคตรดีอ่ะ
มันจะตายป่าวะเนี่ย ช่วยกันหน่อยเน่ ไอ้กู slow กึบกู slow กึบโอเคกู slow กึบกูหมุนกูหมุนกึบโอเคกูไม่ได้สัก kill ไอ้เหี้ย
สลิมสลิมเข้าหลังนะพี่สลิมเข้าหลังนะสลิมโอ้สลิมอยู่ล่าง
ไหนอะไหนอะมาดิก็มาดิ อ่ะก็มาดิก็มาดิ
ปั๊ม
เฮ้ยเฮ้ยหัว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 เฮ้ยเอาดิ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 โอ้ไม่ตัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราไปฟัง
โดนแหละ
มันนะ
วันฟังโค้ดดีกว่านี่
เอาเอาไอ้เหี้ยเหยินไอ้เหี้ยเหยิน
ไอ้ลูกเกี่ยวกูเกี่ยวกูเกี่ยวกูเกี่ยวเหยิน
แล้วแล้วเข้าไปแล้วมาแล้วกูบินมาแล้วกูระเบิดแล้วกูบินใส่หน้าแล้วกูมา
เหยินกูเกี่ยวเหยิ น
เฮ้ยเราด้วยเฮ้ยเฮ้ยเราด้วยเฮ้ย
แล้วกูมา
สวย
กูมาแล้วกูหลอด
สวยพี่สวยสวยสวย
หลอดได้ปะครับใช้ใช้คำว่าหลอดได้ปะมันมันสวย
วันนี้วันนี้ลิ วันนี้ลิลิ ลิเวอร์พูลแพ้เป็นไงน่ะ
ปาก สี่ศูนย์ไงก็ไม่มีอะไรจะพูด
เฮ้ยเอาดิเหยิน
ไอ้เหยิน ไอ้เหยินไปไหนอีกแล้ว
เอาป้ามันพี่เอาป้ามัน
ไอ้เหี้ยมึงไม่โคตรหนอง
โอ้โห
โอ้ยแล้วมึงจะมอมใบพูดทำไมวะ
เฮ้ยไม่อมโดนตบ อ่าแล้วกูเอาแล้วกูเอาแล้วกูเอาแล้วกูระเบิดแล้วกูระเบิดแล้วกูล้างให้อ่ะ
เฮ้ยบวกกันอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ย support วะมึงโง่จังวะ
เจิด
เฮ้ยกูตันกูได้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 กูไหวกูไหวน้องน้องกูถึงกูถึง
โตโลมาเอาแม่เลย
ได้ดิ
ไป
ไอ้เหี้ย
ได้ดิได้
วาง
support
ดิได้ดิ
ตรงแล้วกู
มึงไม่
ได้ดิ
วางตรง
ช่วยเพื่อนละเฮ้ย
ขอบคุณกูตาขอบคุณกูตาไอ้โง่
สวยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย support มึงไม่ช่วยเพื่อนละเฮ้ย
เทนเทนเทนก็ตายแล้วเทนก็ตายแล้ว
โอเคโดนกูเฮียใช้จิตสัมผัส
เฮียตะกี้ support โคตรฟรี
เอาแล้วไอ้เหยิน
ใช้จิตสัมผัสโอเคโดนกูหมดโดนกูหมดน้อง
ไอ้เหยิน กูต้องรู้ไม่ได้มึงจะฟาร์มล้าดิไอ้เหยินเอาไอ้ฟาร์มล้า
เอา อ๋อโอเคโอเคกูรัด
ไอ้โทษโทษโทษ อย่างผมพูดกับคนข้างหลัง
เหมือนล่ออ่ะ
กันกลางเลยพี่กันกลางเลยนะ
ก็กันเองดิน้องโทษทีครับโทษทีครับลืมปิดไมค์โทษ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 
เออ
support โคตรโง่เหมือนฟาร์มไอ้เหี้ยเอ้ยโทษโทษโทษ
อ่าอ่ามึงอะโง่อีก นี่ไงแล้วแล้วไอ้เหยินก็ตายก็กูฮิวให้เหยินแล้วกูฮิวให้เหยินไอ้เหยินไอ้เหยินเหยินกูกันเหยินอยู่เหยินเหยินถอยไปเหยินเหยินไป
แข็งก่อน เอาโน เมนมาพี่เมนมาเมนมา
เออมาดิมาดิกูก็มากูก็มา
เหยิน ขอบคุณครูนะเหยินขอบคุณ
มาผมผมเลือดผมแตกแล้ว
เออกูมาอยู่กูมา
เหยินกลับ
กลับ
อยู่
บ้านนะเหยิน
บ้านกัน
เออกูถึงเนี่ย
อ่ะแล้วกูกัน
กูมา
เนี่ย
โอ้ยผมกลับบ้านก่อนเด้อผมจับพวกนะ
ถึงกูมาถึงกูมาถึงกูมาถึงเออกูมาถึงกูมา
เจ็บตา
ผมกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเด้อ
ถึง ไม่เอาไม่กลับเหยินเหยินต้องอยู่เหยินเหยินต้องอยู่
เออก็บอกให้กลับมาแล้ว
โอ้ยเพื่อนเพื่อนมันช่วยกูเลย
เหยิน
เอาเหยินไม่กลับบ้านนะเหยิน
เหยินเหยินเอาหน่อยน้องเหยิน
โอ้ยมาโดนต้นพวกอะไรเลย
ไอเหยินเอาหน่อยเหยินไอเหยินไอเหยินกูมาเหยิน
เหยินแม่งโคตรเอาเหยินแม่งโคตรเอาปัดเหยิน
แล้วโอเกี่ยวไอจะบืบ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมไปช่วยก้างก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเหยินโอไม่ได้ขอเหยินไม่ต้องเหยินเหยินไม่ต้องเหยินอ๋อไม่ใช่เหยินนี่หว่า
ได้เหยินเดี๋ยวเดี๋ยว เหยินเดี๋ยวกูบินไป
ลิเวอร์พูลเสียแชมป์นี่หว่า
ก้างไงพี่
อ๋อลิเวอร์พูลเสียแชมป์โอเคโอเคมึงไม่เป็นมึง
ต้องการไง
ไอ้เหี้ยไม่ถ้ามันมาแต่แกกูเก็บหมดแล้ว
ไม่ไปเรียนเหรอวะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมึงไม่ไปเรียนเหรอวะ
เออมึงไม่ไปปะ ฮะพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนอ่ะ
ไม่มาคือผมเขาผมแบบ
แล้วกูเอาให้แล้วกูเอาให้
ตะกี้ ไม่คือผอเขารู้ว่าผมพ่อผมเป็นใครเขาไม่กล้ายุ่งกับผมเลยเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เหยินน่ารักทำไมอ่ะ
เหยินมึงร้านอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับไปลิเตอร์
เฮียเหยินร้าน
สวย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 
โอเคเหยิน
อ่ะแล้วกูแดงป้อมแล้วป้อม
<laughs> โอเคเหยิน
ผมเกิดตายแล้ว
กลางกลาง
เออมันจะตายแล้วไอ้เหยิน
ไอ้เหี้ย support มึงไม่ช่วยเพื่อนเหรอ
เอามากันแล้วกูมากันเอาเอาดิเอาดิ
ถอยนะถอยถอยมามาแทนตีแล้ว
อ๋อยไม่ถอยไม่เอาเหยินด้วยครับเหยินไม่กลับไม่กลับเหยินเหยิน
เออ ถอย
ถอยถอยอยู่ผมถอยมาอยู่มังกรนี่
กูมาเหยิน ไม่ไหวไหวไหวเหยิน
ไปเลยพี่ เฮ้ยไอไอบัวอยู่กลางนะพี่
อะไรเอาอะไรเอาอะไรมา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 ตีตีนี่เนี่ยมังกรดำอ่ะมังกรดำอ่ะมังกรดำไหม
ตีดาก่อน
มังกรดำมังกรดำมันชื่อมังกรดำไม่เรียกมันดังอะไรไงอ่ะ
เอามังกรดำเออมังกรดำก็มังกรดำมันมาแล้ว
ไอ้กูโดดกูโดดอุ้ย
ตามมันหมดนี่เลย
ไอ้กูเกี่ยวสอง กูสามกูสาม
เอาแล้วโดดหัวดาเลสอย่างสวยมาเอาเอาแล้วกูเปิดแล้วกูเปิด่แล้ว
กูสี
สวยพี่สวย
กูเปิดร้านแล้วกูเปิดร้าน
กูสี่กูสี่
ไม่ไม่เฮียเหยินร้านตัดเหยินไอ้เหี้ยกูมาดูสกอร์
โอ้ยอย่าเพิ่งเจออย่าเพิ่งรีบจบอย่าเพิ่งรีบจบเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบจบเฮ้ย
ร้านทำที่อะไรมึงหยุด
เฮ้ยที่นี่วัยรุ่นสามทางนี่ว่า
กูต่อไปมึงหยุดปลาเลยนะเหยิน
ไม่ได้ลัด มาช่วยเฉย
นั่นแหละมึงห้ามตีมึงถ้าเมื่อแบบมันจะตายมึงหยุดตีเลย
มามาไอ้เหยินมึงอย่าตีป้อมไอ้เหยินนะเหยิน
จะตายแล้วมึงหยุดตีเลยนะ
เฮ้ยถ้ามึงตีป้อม
ตีเลยนะไอ้เหยินให้คนอื่นมั่งให้คนอื่นมั่งไอ้เหยิน
เอ็นอยู่ไหนวะ
อ้าวโนโนนามีตาตุงเตียงอ่ะ
ได้ผมได้ผมได้ผมได้
ถอยถอยถอยมาถอยมาเหยินอย่าทำไอ้เหยิน
เชี่ยเชี่ยเชี่ยจับปลาปลา
เฮ้ยถอยมาเฮ้ยเอาทีมโยนแล้ว เหยินมามังกรดำเหยิน
ยังตายอยู่พี่ตายอยู่ยังไม่เกิด
อ๋อโอเคโอเค กูพร้อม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 เสมอกูพร้อมเสมอกูพร้อมเสมอขอแค่โดดลงกูก็พอครับไอ้เบื้อก
เอาบัวหลุดอีกแล้วเนี่ยบัวหลุดอีกแล้ว
มาแล้วผมร้องเพลงอันนี้ให้ฟังหน่อยช็อต TikTok ที่เขาชอบอ่ะ
ไป ไม่โดดอยู่ที่คนไหนควาย ฟาร์มแม่งร้านคนอื่นเขาเล่นเละไปหมดเลยลองดูสกอร์ดูดิเงี้ย
เพจอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาครับเอาเอ้ย
ฟาร์ม
ไม่ไม่คุณเคยฟังแบบพวกอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ติดไม้โทษโทษ
เพลงชูเบียปิก้าป่ะ ร้องให้ฟังอ่ะ
เพลงอะไรชูปาปิก้าอะไรอะ
ร้องเพลงว่าเกิดปวดเอาไว้
โอ้เฮีย
เชี่ยกูกั้นหายใจตามอะเมื่อกี้กูกั้นหายใจตามอะรู้ปะ
โจ๊ะด้วยสัก เออ
ไม่ไม่
แม่งมันลอง
ไม่คือ
เออไอ้เนี้ยฟังลองดูดิไอ้เหี้ยคนที่ฟันแม่งมาติดกูว่าแม่งมาติดเราความมองเรา
โอ้ ไม่คือตะกี้เป็นไอ original ในต้นฉบับเลย
ไม่แต่เหม็นเหม็นอะไรไม่รู้เนี่ยเหม็นอะไรใครพูดอะไรมันเหม็นเหม็นอะ
ผมว่าน่าจะเป็นดอกมะลินะจริงๆอ่ะปากผมอ่ะ
มันมีกลิ่นอะ มันมีกลิ่นอะมันมันเหม็นอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันได้ยินผ่านสายแรงขนาดนั้นเลยวะเฮ้ยจมูกมึงดีจังวะเฮ้ย
ไป
ดู ห้าจี เราเนาะ
สอง
สี่จี มันมาเน็ตไง
กูโดด
ห้าจี นี่ไม่มาความกลิ่น
อ่ะ
แล้วกูติดป้อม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 
เฮ้ยอเลนเอาเอาเลนเอาหมดเอาเลนเอาหมดนะ
แล้วกูได้เอ้ยเพนมา เพนมากูโดดโอ้โหกูตบหมดเลยมึงดูดิ
สวยสวยพี่สวย
เฮ้ย
หล่อไม่ได้เหรอมึงจะสวยทำไมวะไอ้เหยินมึงพูดว่าหล่อ
เชี่ยกูจะเซ็ตหย่อมันกูจะเซ็ตหย่อมันได้ไม่ให้มันเกิดก่อนให้มันเกิดก่อนน้องให้มันเกิดก่อนเหยินอย่าเพิ่งจบ
เซ็ตหย่อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีบ้าน
เหยิน
เซ็ตหย่อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีบ้าน
เหยินเหยินรอก่อนเหยิน
บอก
เฮ้ยมึงรีบจบไปได้หรอไอ้เหี้ยดูคู่
เหยิน
ไอ้เหยินจะตีเอาดาวไปไหนเนี่ยมึงรีบบอก
เหยินรอก่อนเหยินเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเล่นอีกทีนึงอยากอยากอยากโชว์พี่ขอโชว์ได้ไหมเหยินพี่ขอโชว์ได้ไหมเหยิน
ไอ้เหยินมึงเดิน น้ำโชว์มันหน่อยดิเหยิน เหยินมึงเดินเข้าไปในป้อมน้ำโชว์หน่อยเหยิน
ไม่มีป้อมเลย
ไอเหยินพี่ขอโชว์ได้ไหมเหยินพี่ขอโชว์ได้ไหม
โอ้ย โง่มาโชว์หน่อยโอ้
แล้วป้อมแตก
พี่ตีแตกแล้วนี่
ป้อมแตกไอ้เหี้ยอ่ะแม่งดักอีกอ่ะ
โอ้ยมันด่าด้วย
โอ้ยฝั่งนู้นอ่ะกูขออนุญาตไปคุยด้านบ้านเดี๋ยวในศาสตร์ดาวกว่า
โอ้ยทีมกูปวดหัว
ขอบคุณมากครับสำหรับดาวคือพระควาย เฮียเลยก็ไก่ควายโดนกูแบกไปอ่ะถ้าได้ไม่พิมพ์ดู
มึงอย่าให้กูเจอมึงนะเด็กเหี้ย
โอ้ยเฮียวิเลยไอ้เฮียวิเลยคือรอได้ควายเฮียไม่ได้เกิดแบบ เฮียมันมึงหล่อแล้วเฮียตายสูนไอ้เฮียไม่แดกกูหรอกกูตายตั้งเจ็ดไอ้เฮีย กูจะ damage ของทีมกูไปเลยควายเฮียตายฟรี
หุบปาก อะไรของแม่งวะไอ้เชี่ยกูเล่นแล้วกูเจอแต่อะไรแบบนี้เหรอวะในแรงแบบแม่งปวดประสาทชิบหายเชี่ยโอเคกูว่ากูต้องเล่นกับเพื่อนแล้วแหละกว่าจะได้แต่ละดาวเหนื่อยชิบหาย